สวัสดีชาวเกมเมอร์อีกครั้งนะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือ Super Mario Galaxy 2 เป็นเกมของเครื่อง Wii ผมใช้ Emulator Dolphin เล่นเล่นเถื่อนนั่นแหละ ก็อยากเล่น <laughs> ไม่อยากซื้อ <laughs> อยากแคสด้วยป่ะ อ๋อ เหมือนจอยจะลวน ไม่ลวนแล้วมั้งครับเนี่ย กูคงไม่ต้องซื้อจอยบ็อกแล้วใช่ไหม ลื่นไหลดีนะครับ แล้วผมจะแคสตั้งแต่แรกเลย เพราะตอนเนี้ยผม เล่นไปก่อนแล้วไง จะแคส ให้จบเลยอะ โปรเจกต์ดีๆอย่างนี้ เพลงดังมาก ปามุ่งสู่แกนไลน์กัน ตึง ตึงตึงตึง ตึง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  พูดอะไรเยอะแยะวะ อ่ะด่านแรกเลย ติดตึง มันเกมนี้จะมีบอสไฟท์ด้วยครับ มา ในเรื่องก็เหมือนเดิมครับ ไอ้เหี้ยองค์หญิงไม่ถูกจับไปแล้วกูแบบ Mario เป็นเหมือนช่างมั้งเฮียแล้วไปช่วยเฮียอะไร ช่วยเฮียอะไรได้ไม่มีเจ้าชายมาช่วย อ๋อค้าง เตะ เกมนี้ภาพอาจแตกนะครับ ผมภาพปรับกากอยู่นะ ปรับภาพกากอยู่800 คูณ 600ไม่แน่อาจจะมีขอบขาวดำโผล่มา หันลื่นละ ต่อย2010ภาพก็สวยดีนะครับ อยู่ในกรงเฉยเลยกู เก็บ เวลเพิ่ม ปลากลับ มาลง พา เผยแม่ง เก็บ มันคืออะไร นอเก็บตังค์เก็บตังค์ เผยแม่ง แล้วก็ถีบแม่งเลย เสยแล้วก็ ถีบ ต่อย โอ้แหลกแหลก หน่วงหน่วงหน่วง CPU ผมไม่ค่อยดีนะครับ ใช้หินหินหิน กล่องครับกล่อง ผมชอบแบบนี้นะเกมแล้วเนี่ย แล้วแบบเดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้อะไรประมาณนี้ แต่ในเรื่องก็เว่อร์วังๆไป ไม่ต้องเป็นแค่ tutorial อ๋อ ช่วยดาวเฮอหมอย over here หมุน ทำไม เขาเป็นคนใบ้ครับคือ สงสัย Nintendo ไม่มีตังค์จ้างนักพากย์มา ป่ะบิน เนี่ย สวยจริงนะครับแต่กูปรับภาพกากไปหน่อย เอ้ย ไม่รู้จะจบปีนี้หรือเปล่า อาจจะ 2-3 ปีก็ได้เกมนี้ เอา ผมใช้จอยในการเล่นนะครับ คีย์บอร์ดเมาส์กูไม่ถนัดเลยแนวเนี้ย แต่ถ้าใช้เกมยิงปืนก็ เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เอาโอ้โหเกือบ เชื่อ อ๋อ ทีบ เอาอีเห็ดสดอ่ะ เหรียญ ตามเพลง งอ เอาอีเห็ดสดหล่นไปหนึ่งตัวละ ไม่อีเห็ดสด ตอนจบจะเป็นยังไงวะผมก็สงสัย คลิปนี้กูไม่สอนเซตจอยเซตเฮียอะไรเซตภาพอะไรนะ กูไม่เป็น อ๋อ อีกชั้นหนึ่งโดดนะfollow me กูตามมึงก็ได้หมุน อ๋อ แล้วก็ ในโลก เนี่ยชอบแบบเนี้ยมากเลย เข้าใจทำมากอ่ะ Nintendo เล่นเพลินดี ไปอยู่อีกดาวหนึ่งได้ด้วย พุ่ง พุ่งอีก และ frame rate ก็ drop แล้วก็เจอหลุมดำ อัดได้9 นาทีอยู่เลย โอ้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 ทัน อีเห็ดสด สีบไปไกลๆตีนกู นี่ ไปไกลๆตีนกู เอาของ เดี๋ยวนะ ภาคนี้รู้สึกว่าชนแบบดั้งเดิมแบบของ original ของเขาอะ แบบกระโดดชนกล่องอะเอาหัวชนกล่องอะไม่ค่อยมีนะ มีแต่แม่งต่อยทีอย่างเดียวเลยอะโคตรใช้ความรุนแรงอะ เนาะ ไอ้ดาวเฮียนี่คืออะไรไม่รู้ ภาคเก่า original ก็ไม่มีนะ หมุนตามมันแค่นั้น หน่อสวยเลยมึง ห้าสีเลยมึงขบวนการ โอ้โห กวนตีน โอ้ย ไอ้อันนั้นคือหลอดเลือดมั้งครับแบบ ถ้าโดนแบบโจมตี6ทีก็นั่นแหละตายเริ่มใหม่ แน่นอนว่าต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ ถ้าใครคิดไม่ออก เตะ แล้วทำไมแม่งหน่วงขนาดนี้ กูขอไอ7ได้ไหมเนี่ยขอพ่อกูเนี่ย เอ้ย ไปเลยครับพี่ไป โอเคถึงบอสไฟแล้ว โอ้โหโคตรน่ารัก เป็นบอสไฟที่น่ารักมากและการสู้กับบอสไฟแม่งโคตรหน่อมแนมอะครับ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหหัวเราะเยาะกูอีก เตะตูดจุดอ่อนบอสไฟคือตูดนะครับถ้าเราไปตุ๋ย โอ้ย ตุ๋ย แป๊บหนึ่งนะครับ เค กำลังจะเล่นแล้ว โอ้ย ตุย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 ตูด ตูดแดงเลยมึง ตุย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 ตูด มาเก็บดาวกัน ตุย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  โอ้โห อ๋อ โทษครับข้ามคัตซีนไป จริงๆไข่มันงอกใหม่ได้ งงเลยกู สองจังหวะด้วยนะมึง ตุ๋ย เนี่ยสนุกดีนะ เสียดายแม่งไม่ลง PC อ่ะ Nintendo ก็สนใจแต่คอนโซลของเขาตุยตูด ตุยตูดโอ้โหมึงวิ่งซะเร็วเลยเฮีย ยูเซนโบเหรอมึงยูเซนโบ ตุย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  กูรอมึงเนี่ย เฮียโคตรหาย อ๋อเดี๋ยวดาว ย่อ ครับ แล้วเขาก็พาเรามา ได้เงิน5 บาท ด่านต่อไปด่าน2